สวัสดีครับผม เพชรนำโชคสวัสดีพี่น้องปองปายสุภสุคนครับเนาะ ตอนนี้แอดก็ขินมาตาม แนวทางน้ำปู38โค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจนำโชคด้วยครับเด้อเดี๋ยวเข้าไปรับการชมคอยฟังน้ำกันเนาะครับเนาะ
แม่นเนาะปู
3กับ 7 ลงหลัก
บ่ผิดหรอก
เอา3 กับ7 เป็นหลักหน่วยบ่ปู
หน่วยบน
หลักหน่วยบน
หลักหน่วย
หลักหน่วยบน3 กับ 7 3กับ7หลักหน่วยบน
3 กับ7 หลักล่างแบบ9กับ8ที่ดอก
ล่าง9 9กับ8 ที่ปู
คัน FC เพิ่นถามมาว่าให้อัน4ตัว5ตัวของปู่เห็นไหม
หลักหน่วย
โอ้เลขหลักของปู
เลขหลัก 4ตัว5ตัวเห็นไหมค่ะ
หลักหน่วยหลักสิบบ่
เออหลักหน่วยหลักสิบ
หลักหน่วยหลักสิบ
บ่ผิดดอกเรียกกัน
เลขหลัก
ที่ว่าอันห้าตัวมาสองตัวหรือฮะ
เลขหลักมีเจ็ดตัว ห้าตัวมาสอง
หลักหน่วย
ค่ะ
หลักหน่วยบน
โอ้หลักหน่วยบนมี3กับ7
หน่วยบน3กับ7หลังจากแต่ก็เก่านั่งข่าวรวดเป็นไฟชื่อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
แปดกับเก้านั่งเท้าเล่นบ่ปู
ปู
นั่งข่าวรวดไปร่วมแปดกับเก่าร่วมรักหน่วยลัง
นี่เนาะค่ะนี่อันปู
แม่นอีหลีเนี่ย
ข้างหน้าสี่ตัว
บ่
ครับแปดกับเก้าล่าง
รักหน่วย
นั่งรอรับตังค์รับทรัพย์กันเนาะปูเนาะ นั่งรอรับทรัพย์กันก่อนที่ฮอดบ้าน
ผู้ใดร่วมแปดกับเก่าเนี่ยที่ลอตเตอรี่นี่ ผู้นั้นแหละผู้ที่ได้
ครับผมโอ้
ว่ามันใจแห้งเลย
แปดกับเก้านี่แหละปู
แปดกับเก่ารักหน่วยลัง
วันนี้ถ้ามันมานำกันอยู่หั่นปู
มานํกันมาเด้อ มากันเด้อ
แปดกับเก้า
8กับ 9 8กับ9รักหน่วยล่าง
เอาวันนี้ปูจะ เน้นให้พร้อมแล้วพี่น้องท่านผู้ชมเน้นให้พร้อมว่า ถ้าบ่ติดแปดกับเก้านี่ บ่ได้กินนะพี่น้องบัดนี้ถ้าติดแปดกับเก้านี่
นี่เด้ นี่นี่
เตรียมกระเป๋าใช้เงินเลยพี่น้อง
นี่นี่นี่8กับ9นี่เบิ่งดูนี่บ่ทันพิจารณานี่
ครับผมหมู
นี่นี่8กับ9บาทนี่
ครับวันนี้ไปกับเก้านะปูเนาะ
มีลักทิพย์สูตรบางหันนี่ปูเอาจับหกตัว ลักหน่วยมันเคยมาลักหน่วยสูตรเคยลักหน่วยปืนพันมีหกบนมันก็ออกลักทิพย์6 7นี่งวดนี่
ครับผม
ลักทิพย์มัน
หลักสิบมีแปดมีเจ็ดมีหนึ่งนะปูเนาะหลักสิบ
นี่นั่นแหละนี่คือออกน้ำกันก็17บน
โอ้ถ้าออกน้ำกันเนาะปูเนาะ
อืม
ออกน้ำกัน17 18ไป
ครับผม
นี่เด้มันคือ โอ้นี่นี่ มันมานี่เด้นี่นี่นี่มาเขาลักหน่วยเด้
ครับผมขอรับหน่วย
17นี่เห็นบ่
โอ้
นี่17ใส่ตีหล่น นั่นนี่เห็นบ่มันหกบ่หัน
ครับ
หก นี่ปูจับใส่มาหันตัวนี้มัน หกลักหน่วยเห็นบ่หัน ตัวนี้มันเป็นลักทิพย์นั่น
เขียน
<laughs> หลักสิบนี่
ครับผม
หกนี่ ตัวนี้มันเป็นหลักหน่วยมันบ่ปิดจักเที่ยมันปิดบ่หัน มันเป็นหลักสิบซ้ำ
โอ้มันคือมันเป็นหลักสิบเนาะปูเนาะ
ปูยังว่าหกนี่แน่นอนยังไปบ่หันหกแน่นอนยังว่า
ตั้งมาแน่นอนแต่ว่าโดดขึ้นไปอยู่หลักสิบ
โอ้ยว่ามันผิดเลยมาหันผิดเลยยังว่าปูบ่ได้
ครับผมแต่ว่าถือว่าเขาคือเขาเนาะปูเนาะเพียงแต่ว่าตรงตามเป้า
76 76แล้วมาหันใจ นี่
ครับผม
ปูใส่
นี่หลักสิบมันมากตัวนี้เป็นหลักสิบห้าก้อนก็นี่หลักสิบศูนย์
ครับ
05 ยังหันนี่หลักสิบ5 59ออก59
ครับผม
นี่08เนี่ย นี่งวดนี่ออกน้ำกัน17 18
โอ้17 18มานำกันได้เนาะปูเนาะ
นั่นแล้วมันจะมาน้ำกันนี่เด่นมาใส่ตัวนี้เด่น
โอ้17 18
นี่ตัวนั้นเป็นอันที่แรกมันเป็น9293นะ
ครับผม
293
เอาบัดนี้
ตัวนี้มันเป็น17 18นั่นแหละยังว่าโอ้ย
เอามาใส่
มี
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมถ้าไม่ติด8กับ9
บ่ถือเลขได้สิบอกให้ได้รับในบนปู
ครับผม
ล่างได้
หลักหน่วยล่าง ถ้าไม่มี9กับ8
บ่ถือเลข
บ่ถึกเนาะปูเนาะ
บ่
ค่าผู้ใดซื้อมีติดเลข8กับเลข9ลอตเตอรี่รอรับทรัพย์เลยเนาะปูเนาะโอ้ครับผมปูมีความมั่นใจนะพี่น้องมั่นใจสูงเยอะ
สูตรตัวนี้มันไปได้เห็น3993ตัวเดียวนี่
อันนี้ลักได้ปูนี่
บนนี่ได้ว่าหันนี่นี่หก
หก
นี่ก็หกกับเจ็ดนี่ก็หกนี่ปูมันใจหกแห้งว่าหันยังว่าตัวนี้ก็มีนี่หกนี่
ครับผม
มัน <laughs> เคยตัวนี้มันเคยเป็นเลยเป็นลักหน่วยมาตลอดมันเป็นลักทิพย์มันเคย
ครับผม
มันถูกตัวเนี่ยบ่ได้เลย
บัดนี้ปูมาเก้า8กับ9แห้งบ่ปู
โอ้ย
งวดนี้
ล่างงวดนี้8กับ9เดี๋ยวปูเอาอย่างเดียวเลย
ครับผมโอ้8กับ9มา
8กับ9ปู
8กับ9ลักใดปูลักหน่วย
ลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง
ลักหน่วยล่าง
ตัวนี้มันเป็นบนนี่3กับ3กับ9แนวละตัวนี่
ครับผม
8กับ
นี่ว่าหันปู
9 8กับ9ลักหน่วยล่าง
เป็น96ว่าหัน
ครับผม
โอ้ยแน่นอนหกว่าซั่นเป็น96เป็น96มันมีทั้งเจ็ดความเป็นตัวนี้มี3มี9มีตัวนี้
บัดนี้ลักสิ
มี93 39ท่านสูตรนี่
บัตรลักสิบล่างเนี่ยปู
ลักสิบล่าง
ครับ
ลักสิบล่างปูสิหกตัวเดียวแล้วนี่ว่าใช่หกเก้านี่
โอ้ หกตัวเดียว
8 6 9
โอ้
นี่เด้อนี่เด้อปูเฮ็ดไป
68 69
เดี๋ยวนี่เด้อสูตรมีสี่ตัวนี่เด้อนั่นเด้อนี่นี่58 59 68 69นี่นี่ปูได้เท่านี้สองคู่ทั้งใจเท่านี้ <laughs> นี่เด้อว่าหันนี่ปูวานมาดูโพด03ปูบ่มักเห็นบ่หัน
ว้าว
เห็นบ่หัน
ครับ งวดนี้
นี่ก็ 57นี่บ่นี่งวดนี่
โอ้งวดนี้ได้หก
นี่
มันมีหกแปด
68 69 นั่นแหละ
หกเก้าตัวปูน่ะ
68 69
มันเขาพอดี
อันนี้ล่างบ่ค่ะปู่
กับ
นี่
ล่างล่าง
58 59
ร่องจะร่องได้เท่าเท่งร่อง
หลักสิบ
58 59
อันนี้หลักสิบล่าง
5 58 59มันตัวร่องแต่ตัวเด่น
ล่างเด่น
คือ68 69
ผู้มั่นใจกันคือที่คือรักทิพย์ตัวเก่านี่
68 69ตัวรอง
ตัวว่างหันจี ผู้มักที่เจ็ดตัวเดียวเด้อ
58 59
นี่ว่าผู้มักที่เจ็ดตัวเดียวเด้อ
ครับผม 17ตัวเดียวบ่ปูตัวเนียน
ขัดตัวนี้ว่ามันที่เจ็ดตัวอยู่นี่
บน บนหรือล่างปู
บนนี่เรียกนี่
บนเอาบน
นี่
บน
นี่สูตร
18 17
นี่สูตรนี่ผู้มัก 17ตัวเดียวเลย
โอ้ย
ของปูมัก 17
คือมัน 3กับ7มัน3กับ7ลุงรักหน่วยบนเนี่ย
ครับผม
3กับ7
ครับผมโอ
เอาปู
้
อันนี้ขั้นจับคู่กัน1 8 1
81 81 71
นี่แหละมีเท่านี้นี่เบิ่งดูนี่เนี่ยวัฒพิเจดิน
8 1 7 1
ครับผม
รักทิพย์มัน นี่เนี่ย
8 1 8 1 7 1บน
นี่เด้นี่ปูมาใส่ตุน
บ่แม่น18 17บ่
นี่เดี๋ยว
เอาซับกันกันเลยครับ
นี่ตัว นี่แหละ ปูมาใส่ตุน3 3กับ7
ครับผม
มันถึงจะโดดเลยมันมา เฮ็ดเห็นว่า <laughs> เรารักไว้มาเป็นรักทิพย์
โอ้
สูตรมันมารักทิพย์อยู่เดี๋ยวนี้
ครับ กับชุด
ตัวนี้เจ้ารักทิพย์แน่นอนอยู่นี่
ครับผม
บ่ใช่ผิดเด่นนี่ รักทิพย์เลย
มาหลักสิบแต่ว่า
อันนี้ก็ศูนย์นี่เห็นบ่นี่05นั่น มันถือดีอยู่ซุ่มเนี่ย
โอ้ ครับผมชุดนี้ถึงดีแล้วปูเนาะเข่าตลอด
นี่เนี่ย นี่งวดนี่คันออกน้ำกันออกน้ำกันเรื่อยเด้อ ผู้มั่นใจรักหนึ่งเด้อนี่เด้อ
โอ้
17โลดคือมาใส่ตัวนี้นี่
โอ้ 17โอ้ครับ
โอ้หนึ่งเกตประเทศตัวนั้นดิปู
นี่คือลงรักหน่วยมันนี่
น่าถึงแล้ว
อันนี้หลักสิบบนบ่
มันมาง้อมามันบ่ผิดไปอีกหรอก
สิบ อันนี้10หรือหน่วยค่ะ ปู3กับ 7 หน่วย
หน่วยนี่หน่วย 3กับ 7นี่รักหน่วยบน
หน่วยบน 3 กับ 7
3 กับ 7
นี่ตัวนี้รักทิพย์แท้นี่บ่ท่านไปรักหน่วยจะแท้ดอกนี่
อันนั้นหลักสิบ
หลักสิบ
10 มี 8 7 1เนาะค่ะ
รักทิพย์แท้ได้ถึงเด้อ
8 7 1
อันนี้รักทิพย์แท้ได้ถึง
8
ครับผม
1
ถ้าชื่อก็นี่ละ นี่7383มาใช่ตัวนี้
โอ้
ค่ะ
นี่
7383ไปใส่ตัวนั้น
นั่นละนี่คือรักหน่วยมัน
เอา
เป็นสี่หางนะปูเนาะ
นี่มีตัวนี้แหละปู ก็คือ93 83 73 นี่ปูให้ที่แรก
ครับผม
ค่ะ
โอ้
นี่มาใส่ชุดนี้
ครับผม
นี่ตัวนี้ก็นี่รักที่มัน ออกน้ำกันกัน17ผู้มั่นใจ17นะแห้งของหมู
อันนี้ โอ้ 17 ผู้มั่นใจ 17
โอ้ ตัวเน้น 17พี่น้องท่านผู้ชม
17เลย 7ได้สูตรนี้สูตรนี้มัก17ออกน้ำกันเรื่อย
ครับผม
17 18นี่จะลอง
ครับผม
8ก็ไม่ใช่3ตัวนี้ก็ไพ่มัก83
ครับผมอ๋อ83ก็ได้นะปูเนาะ
อันนี้ปูเอาสองสูตรมาจับใส่กันนั่นบ่ครับ
เท่านี้แหละนี่สองสูตรจับใช้กันเท่านี้เมื่อหลายตัวเดียวนี่
โอ้สองสูตรมาจับใส่กัน
นี่สูตรนี่มันถือว่าหันเนี่ยนี่มันเฮ็ดเห็นปูตัวมาหันนี่เด็กปูเอา6ขึ้นตัวนี้ก็6คือกัน ตัวนี้มาเป็นลักทิพย์ตัวนี้เป็นลักหน่วยนี่
ครับผม โอ้ ครับผม
ยังหันมาได้
โอ้สองสูตร
โอ้ยว่าจะปูถือ7 7 6แหละ <laughs> คือหลายกูมูจะ7 6 7ตัวมา3ตัวน่ะ
โอ้ครับ
ครับผม
มา6 7ก่อนเห็นบ่หัน งวดนี้ก็มามี1มี7คือเก่านี่ คือ7ตัว 7ตัวมา3ตัวนะ 7ตัว หลายที่เขียน เขียนเลขหลายที่เลย มัน7ตัว7ตัว เขียนไปนี่ นี่เด้ นี่1 7มักใครมักรักว่ากัน2 1 7
อืมครับคันมันหลักร้อยเนาะครับเนาะ
2 9 3 2 8 3นี่
ครับผม
<laughs> ผู้นั้นผู้มักแล้ว2 1 7 ตัวเดียว
อืม ครับผมตัวเดียวกันนะปูนะ
ตัวเดียว มาใส่7กับ3เถอะนะ
ครับผม
เนี่ยใครจะชื่อก็ชื่อว่า คนที่บ่ใครชื่อหรอก2 1 7
ครับผมโอ้
คือ7 กับ3ลงรับหน่วยแล้วนี่เนี่ยอยู่ไว้เด่น
สามตัว
ครับ
มาจุดไว้ก็ได้นี่
สอง
ใช้
3กับ7
หนึ่ง
ใช้เลขสามตัว 217มาปู
เจ็ด
นั่นแหละนะไม่จุดไว้ก็ได้นี่3กับ7นี่รับหน่วย
ครับผม
นี่เลขอันนี้เลขเจ็ดตัวนี่มันสิมาแต่ละสามตัวมาปู
3ตัวแล้วมันมา2ตัวหนึ่งหันถือ
หนึ่งมาสองดีครับ
ลูกสาว ผู้ให้จับให้มันตัวเดียว6ตัวเดียว6 7โหลดเนี่ยมันก็ถือ6
โอ้ครับ
7อ่ะ
อืม
5ก้อนจับ5นี่เดือน5มันก็ถือ50โอ้ 05
ก็โอ้เอาศูนย์ใส่
จับ7ให้ยังมันก็ถือ9
ครับ
7เนาะ
โอ้เพิ่นจับเลขแม่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
เก่งเนาะ
ว่านี่จับให้มัน7
ครับผม
7
โอ้วันนี้จับให้เจ็ดบ่ปู
นั่นแหละ7มันก็ถือ1 7
ครับผมโอ้ จับให้เจ็ดก็17 นะปู
คือรักหน่วย2ตัวนี่แหละ3กับ7 ผู้จับให้7ตัวเดียว
ครับผม ครับผม ก็17ตัวเดียวฟันธง ไปพี่น้องอ่ะ
นี่ได้นี่ได้
อืม
ออกนอกไก่ก็ออกได้นี่รักที่มัน
8 7 1
ไปจะมัก 3ที่ก็ใช่ตัวนี้8 3 8 3 7 3 13บอกหรอกที่
ครับแม่นอยู่ครับปู
13บ่ใครมาหรอกปู
13 13ตัดเลยปู
17 1 7 ขัน3กับ8 3ผู้ถือดิ8 3 8 3ผู้ถือ8 3 9 3ผู้เอาเว้นแหละ
ครับผม
ลอตเตอรี่เรา อ้าวว่าเพิ่นลอตเตอรี่ที่มัก69ตัวเดียวโคกบอกเลย
เดี๋ยวนี้นะปูนะ
แม่นละ
ปู บนมันบ่ปูมัก69
บ่ล่าง
ล่างบัดนี้บน
69 68
บัดนี้บนมัก171มันบ่ปู
17
17 17
โอ้
17บน ล่าง69
โอ้
โอ
โอ้ให้มันเข้าได้อปูให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
้สองหางพี่น้อง ครับผม
นี่นะปูเมื่อปูว่านี่แหละนี่69
เนาะปู
68ร่อง ซึ่งมีก็ร่องซึ่งมีร่องซึ่ง
ครับผม โอ้ 69ปูมักแห้งกว่ามูลวะ
มาเก่าหกเก่าแห้งกว่าหมูเด้อว่าหันวานมันวูซีที่0330
ครับผม
โอ้ยเมื่อ9กับ0มาหนึ่งตัวม่วน
ครับผม
ว่าหัน0กับ1มาหนึ่งตัว
ครับ
เห็นบ่จัน
โอ้วันนี้9กับ 0 9กับ0 มาหนึ่งตัว
ครับครับ <laughs> แม่น
ว่าหัน0กับ1มาหนึ่งตัวเห็นบ่กูบอก
ครับแม่นแม่น แม่นอยู่
ครับผม
แม่นอยู่งวดก่อนปูเว้าอยู่ว่าศูนย์ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัวนะ
โอ้ย หันบ่ถือติดซุ่มนี้ก็บ่ถือเลขเนาะ
ครับ
ครับผม
มันถือมันด่วนนะดิอันนี้9กับ0นี่
มันเก้ากับศูนย์
ปูเก่าเก้าตัวเดียวนี่69
อืมครับครับแม่น
ครับผม ครับผม
งานปูเว้าถืออยู่งวดก่อนปูก็ว่าศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
นั่นแหละ
งวดนี้ก็แปดกับเก้ามาหนึ่งตัว
นั่นแหละ
ครับผม9 8มาหนึ่งตัว
นี่แหละนี่แหละ
ปู ปูเน้นให้นะครับพี่น้องโค้งสุดท้าย
นี่ลอตเตอรี่จับเอาเลย
69ล่าง17บน
นี่แหละ
นะครับคุณผู้ชม
มาสรุปตัวเลขของปู38เนาะครับท่านผู้ชมเนาะวันที่1 เมษายน65เนาะครับเนาะ หลักหน่วยล่างเนาะครับท่านผู้ชมมี8กับ9หลัก10หลัก10ล่างมี6ตัวเดียวได้6ตัวเดียวเนาะครับเนาะ ปูก็ให้68 69เนาะครับเนาะให้เน้นที่69ตัวกันตัวรองก็คือ58 59เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้บนเนาะครับท่านบน หลักหน่วยบนนี่ก็มี3กับ7หลัก10ก็มี8 7 1เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บาดปูมาประกบคู่กับ3ตัวก็ให้2 1 7เนาะครับเนาะ บาดนี้2ตัวก็มี18 17 3 7 3 8 3เนาะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้ครับผมมากระตามมากระพัน ทางสองนำเสนอเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมได้เรื่องเฮงนะครับเด้อ อาจจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพชรน้ำโชคนะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม